เอาสิเอาเอาแล้วคุณไม่ดีไม่ออกจากเฟรมด้วยเอาสิ พูดเพราะ
ใจร้ายสุด
เอาแล้วแต่
ถ้ายกป้ายขึ้นมาปิดหน้าแล้วชี้นี่ผมว่าเหมือนชี้ผู้ต้องหาเลย
อย่าอย่าอย่าออกทีวีไม่ได้ เสร็จยังเมื่อไหร่เลิกถ่ายอะ
เออดูดิ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เสร็จยังอ่ะ
จริงเลยเหมือนโดนบังคับไงไม่รู้ ขอยัง โอ้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อากระชาเดี๋ยวปรบมือให้น้องกระชาหนึ่งทีนะครับกองเชียร์นะฮะเอาป้ายวางก็ตบมือ เอาละครับและ ศิลปินของเราวันนี้ที่จะมาฉ่อยนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องกระชาเอฟ โอ้โห หนุ่มซ้อหล่อเฟี้ยวกันเลยทีเดียว อีกทีครับขอเสียงปรบมือให้น้องคชา
ขอเสียงตบมือกับพี่เจิด
สุดท้ายครับสุดท้าย มีเสียงเท่าไหร่ ตบมือดังแค่ไหนนะครับรักคชาแค่ไหนตบเท่านั้นกรี๊ดเท่านั้นนะครับอีกทีครับขอเสียงปรบมือให้น้องคชาเอฟ โอเคครับปรบมือให้ตัวเองเรียบร้อยขอบคุณครับ
เย้ เลิกยัง
ขอบคุณน้องคชาด้วยนะครับ